พี่เอง
เฮ้ยทำอะไรอะน้องเล็ก
อ๋อรับคน test test คนอยู่พี่สวัสดีครับพี่ชายหายดีแล้วเหรอ
เทสเล็กน้อยเข้าแก๊งอ่ะ
บังบอลสวัสดีครับ
อ้าวใช่
อ้าว
หายดียังพี่ชาย
วันนี้เอาควายเข้ามาด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวไม่
ควายอะไรครับ
ไม่นะ
ลั่นนะ
โอ้ยรอมันห่อแล้วทางนั้นมีตัวนี้อยู่ในแก๊งอ่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ลั่นลั่นลั่น
โอเคโอเคน้องลั่น
เป็นไงบ้างพี่ชายโอ้ลั่น
นี่กำลังเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหวัดนิดหน่อยนะ
ว่าว่าแต่ไดมอนเฮดแตกยังอ่ะ
เฮ้ยโดนโจ๊กจริงนะ
ก็เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โหดจริงโหดจริงโหดจริงงี้ไม่ผ่านนะ
ไดมอนเฮดผมเห็นเอาคนไปรวมนี่โอ้ยเต็งหนึ่งเลยดิ
ก็คือก็คือเดี๋ยว KOD ซวยอ่ะพี่รับพี่รับสารมาจาก เอ็ม เค แล้วแค่นั้นแหละ KOD ซวย
ไม่ไดมอนเฮดได้ได้คนละละได้ลงไอ้นอตไปได้โหดเลยป่ะ
เฮ้ยผมผมขอไอ้ไอ้หมวกฟังนะถ้างั้นอ่ะ
หมวกฟังไหน
ที่พี่ใส่อ่ะถ้าพี่แพ้ผมอ่ะ
ขอเยอะแน่
เอาดีเอาดี
ได้มาเดี๋ยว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 
ได้
แป๊บนึงพี่โจ๊กมันโดนแบนเพราะใช้ God Mode อ่ะ
อ้าว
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 หายแล้ว
พี่ก๊อฟอย่าเล่นบิงโก้
แล้ว
ก็ว่าแล้ว
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟอย่าเล่นบิงโก้
ไม่อเล็กอเล็กได้ข่าวจะไปเอาตัวตึงมาด้วยเหรอไอ้บาสบาส KOD อ่ะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เอา
โอ้ยอย่าอย่าเอามาน้องเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีใครเล่นด้วยนะ
ลูกพี่ผมนะลูกพี่คนใหม่ด้วยเขาจะเอาผมเหมือนกันเนี่ย
บอกมันบอกบอกให้มันไปล้างจานก่อนอ่ะจานกองกับพื้นอยู่น่ะถ่ายถ่ายแบบ
เขาใส่แก๊งพี่เนี่ย
ใช้กล้องที่อะไรกล้องฟิลเตอร์หมอกหรืออะไร
ไม่เขาบอกจะไปเข้าไดมอนเฮดอ่ะเขาไม่มาเข้าแก๊งผม
โอ้ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยเฮียไว้ก่อนเลย
ไม่เขาตามเขาตามหาตัวมึงอยู่นะ
พี่พี่พี่บอลพี่บอลรู้ว่ามาอยู่ช่องพี่โจ๊กทั้งวันอ่ะไปดูดิ
อยู่
กับพี่โจ๊กทั้งวันอ่ะด่ากันนั่นอ่ะ
มันหาทางเข้าเมืองอยู่มันบอกมันจะเข้ามาเนี่ยกูไม่ให้มันเข้าหรอกไอ้เหี้ยกูรอแบนเลย
แบนเลย
มันระเบิด
เข้าปุ๊บแบนปั๊บเลยนะตัวเนี้ยไว้ก่อนเลย
ไว้ก่อนเลย
ไอ้ไอ้นี่อย่างแรกไม่หมัดระเบิดหรอกหารถได้เมื่อไหร่ก็เรียบร้อย
เอาแล้วเล็กแล้วเล็กไปเที่ยวไหนมาเนี่ย
ไปนี่เขาใหญ่
เขาใหญ่ไปทำอะไรเนี่ย
อ้าว
อ้าวไปเที่ยวไง
เออนั่นแหละมันไปสมมติว่าไปเที่ยวเนี่ยไปทำอะไร
เอ้ยเอ้าไปไปทำบุญพี่ไปน้ำตกไปทุกอย่างอ่ะไปงานไปอะไรไปหมดอ่ะ
ก็ได้ได้ feel ได้มันอยู่เนาะน้องเนาะ
ใช่
เนี่ยพี่ก็ว่าจะไปแบบไปหาตกปลาตกอะไรเงี้ยเอาไปเที่ยวมันก็ต้องมี activity ดิอืม
ใช่อันนี้นี่จริง
ตกปลา
ผมไปนั่งกระเช้าเล่น
นั่งกระเช้าอะไรวะอ๋อกระเช้าที่ไอ้นั่นนะมันกิจกรรมมันเยอะป่ะเขาใหญ่อะ
แกสามคนมานี่เลย
เยอะเยอะพี่ผมไปเดินป่าด้วยนะยังเหนื่อย
ใช่เหรอ
ใช่
เดินทำไมอ่ะ
เดินขึ้นวัดเนี่ย
ไม่ นั่นแหละเดินแล้วมันได้อะไรเนี่ยนั่นได้กี่คนเนี่ยนี่ได้กี่คนแล้ว KOD
ยังไม่ได้เลยครับอยู่
แค่พี่บอลแล้วน่าจะได้วันนี้
พี่บอลแต่ว่าแต่วันนี้พี่ได้ตัวลั่นไปเยอะจริงนะรอบเนี้ยกลับมาเกิดเลยนะ
ผมต้องเจอใครนะครับพี่
มีอยู่แล้ว
คิดถึงเดมอนเฮดสีสีดำ
ไปไกลตีน
คิดถึงเดมอนเฮดสีดำอ่ะ
ใช่
เอาเห็นเดมอนเฮดสีดำ
ไว้ก่อนเลยเฮียไปทำเนี่ยพาเข้าไป KOD ก็เดี๋ยวทำเขาแตกเขาอะไรอีก
เอาไม่มีนะไม่มีนะไม่เคยแตกนะ
เคลียร์เลยก็ได้ถ้าจูไอ้
มันให้ใครเป็นคน test เนี่ย
เพิ่งเปลี่ยนสล็อตแปดคนอ่ะเนี่ยกำลัง
มันให้ใครเป็นคน test เนี่ย
ไอ้จุไอ้จุไงไอ้จุจุ
โอเคเอาเลย
ฝั่งฝั่งไหนเคยจุ
ลั่น
ไม่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้นั่งอันนี้ไม่ใช่จุ อันนี้ไม่ใช่เขาตีเขางัดเขา
คู่ test คู่ test อยู่ไหนคู่ test อยู่ไหน
เนี่ยหน้าพี่อะตีกันอยู่นั่นน่ะ
ใครใคร test ใคร
ตีกันเองคน test คน test วัดกันเองตอนนี้คนมันได้หลายคนเกินก็ คัดให้มันเหลือสามขาดสามมาก่อน
โอ้โหเฮียจะกี้กู ตีจนแคส
แต่วันเฮดต้องลั่นจริงนะรอบเนี้ยได้คนไปเยอะ
อ้าวโจ๊กเพื่อนเป็นไงบ้างเพื่อน
ครับ
ตอนนี้นะขอ
โอเคเพื่อน
ไม่ไม่เมื่อกี้ที่
กูฝากบอกไอ้บาสด้วยนะเดี๋ยวกูจะตามหาตัวมันด้วยตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่
สภาพสภาพนั้นอยู่ใกล้ๆกูกูเล่นให้เหลือให้เลยไอ้เหี้ย กูเตะจนรองเท้ากูแห้งอ่ะ
ไม่ใช่หรอวะ
เดี๋ยว
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กเมื่อกี้พี่โจ๊กมันลงไปคัดมันเปิด God Mode อะพี่ก๊อฟเปิดให้มันอะกูว่าแล้วแต่มันอยากลงไปคัดอะ
อะไรอ่ะ God Mode อะไร
โจ๊กมึงอะไรอ่ะโจ๊ก
God Mode อะไรวะเพื่อน
เต็มหมด
ไอ้บาสมัน
เนี่ยนะ
ไอ้บาสผมเคลียร์ให้แล้วเพื่อนไม่มีไม่มีอะไรเพื่อน
ใช่เหรอ แล้วบอกมันล้างจานด้วยนะที่มันวางไว้ตรงด้านหลังอะ
แล้วพี่บอลพี่บอลแม่งด่ากับมันยันตีสามตีสี่กูจะบ้า
เออกูด่ามัน
แม่งนั่นน่ะ
ผม
ฟัง
ผมมันคัดไอเน็ตยับเลย
มันเมาแก๊สเพื่อนอย่าไปอะไรกับมันเลย
แม่งหนักเลยเนี่ย บ้านแม่งไม่ปิดแก๊สได้ไงวะ
ฟงเหรอฟงเหรอ
ก็เออก็ไอ้นี่ไงก็เดี๋ยว
พวกพวกพวก
สล็อตสล็อตเหลือกี่สล็อตเนี่ย
ไอ้หมวกขาวอะ
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดพี่ตอนนี้เจ็ด
วางสาม
โอเค
ไวยังอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าเปลี่ยน
อันนี้อันนี้เอาเอาแบบพวกนักไอ้คนขายไอติมพวกอะไรเข้ามาเข้าแก๊งมาเนี่ยไว
ไม่ไม่ได้ตัวโหดเลยตัวโหดมา
ปีศาจอะโหดอะ
ตัวโหดอะ
อุ้ยดีเล่นดีเลยมันมันสู้ไอเนต้าได้นี่คือเก่งนะ
คนเก่า
ปีศาจอะไรปีศาจไม่ไม่ฟาร์ม ไม่ฟาร์มไม่ไม่ทำอะไรสักอย่าง
มันสู้ไอเนต้าได้แบบ
เมื่อกี้ผมก็สู้ได้นะ
พี่บอลไอ้บาก้ามาขอเข้าเนี่ยแม่งนาโนไม่มีปืนไม่มีเลย
มองข้ามได้เลยของโจ๊กอะเพราะโจ๊ก
คนนะโหดโหดมากคนเนี้ย
เป็นเรื่องปกติอันนี้นะรู้อยู่แล้วว่าโจ๊กเหนือ
ไอคนไหนเสื้อดำปะ
เสื้อดำเสื้อดำ
เออเสื้อดำเล่นดีนะ
ไปเลยส่งพี่บอลลงไปส่งพี่บอล
เอางี้ถ้ามันชนะไอ้หัวเขียวได้มันชนะกูไม่ได้นี่ไม่ผ่านนะ
ผมเชื่อนะ งี้บางบอลคัดก็ไม่ได้เข้าหมด
รออะไรอ่ะ
พี่บอลจะไอหัวเขียวไอหัวเขียวมัน ไอหัวเขียวมันไอเวต้า
ไอไอหัวเขียวไม่ได้ไอหัวเขียวนี่ไม่ได้แล้วไม่ผ่านแล้วเนี่ยโดนไอ้นั่นแล้วน่ะ ไอ้นั่นเชิงเหนือจัดอ่ะ
เอาไม้หลักเวทเลยนะพี่บอล
ไม่หลักเวทก็มีแต่ควายทั้งนั้นเวทนะ มันเก่งเมื่อไหร่ล่ะดูดิมึงดูดิมันตีเป็นหมูเป็นหมา
ไอ้ไอ้เสื้อดำเล่นใจเย็นจัดเลย
นะ เออ
เล่นเป็นอ่ะ
หนึ่ง
มันรู้มุมมันรู้มุมมันรู้มุม
หนึ่งเก่ง
เอาพี่แป๊บแล้วไอ้เสื้อแดงที่ใส่หมวกผมแดงยืนอยู่หน้าเล่นดีปะ
ไอ้นี่ไว้ก่อนเลย
ก็เล่นดีกว่าไอ้เสื้อดำอ่ะมึงมึงมึงให้มันมาเจอกูดิมันแพ้กูนะไอ้เสื้อดำอ่ะ
มึงก็ไปเนี่ยเอาอีกแล้วไปเวเก่งอยู่แล้ว
หรือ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 มึงจะเอามึงมึงจะเอากูไอ้สัตว์
ผมว่าผมว่า
มาเดสัตว์มามามา
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยนันแบบไว้หนวดทรงผมหมวกกันน็อกคุมหลีเจอตัวจริงกูกระทืบแม่งหรอก
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเรียกพี่บาสมานะมึงโดนนะไอ้สัตว์
เมื่อยิ่งตกตกอยู่แล้วนะคนดู
คิดยังไง
มึงมาดิวะไอ้เหี้ยนันไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย
เนี่ย
กลัวอะไรกูชื่อแป๊ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบอล
ตัวกูตอนนี้ป่ะ
เก่งจริง
ร่างสายยากูตื่นอ่ะ
เย็น
ไม่ไม่ไอชุดดำอ่ะเออโหดมากเลย
ดิวขอข้าวกินหน่อย
มันสู้ไอเฮเนต้าได้ได้แบบขาด
ฉันคือพ่อของบังบอล
อะไรอะบอล
อืมเดี๋ยวจะว่าให้ใครอ่ะ
พี่โบ
พี่โบ มึงเอ๋ออะไรอ่ะ กูกูถามว่ามึงเอ๋ออะไร มึงทำอะไรเนี่ยไอ้พวกมึงทำอะไรเนี่ย
เรียกพ่อสิ
กูถามว่ามึงทำอะไรเนี่ยน้อง
เข้ามาเข้ามาขายเกาะ
ขายเกาะเหี้ยอะไรสัตว์ เฮ้ยอดัมอดัมไปเอากับมันด่วนเลยอดัมไปเอากับมันด่วนเลยอดัมไปเอากับมันด่วนเลยอดัม